พลาดไปไม่ได้กับน้องโอเว่น misskeemao จ้า ไหนอะ ไหนอะอันดับแรกนะครับวันนี้อุ้ยน่า
เออนั่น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 เฮ้ยนั่นนั่นนั่นตำแล้วนะ
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ ตำเลยจ้า ปึ้ง โอ้แล้วตำเก่งมาก
หนูเคยตำอย่างเงี้ยแล้วแม่บอกว่าวันนี้กูจะได้แดกไหม
<laughs> โอ๊ยอยากกินต้มยำกุ้งจังเลยอะ
โอ๊ยอยากกินก็ต้องได้กิน
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการชิมครับนะครับห่างหายกันมานานมากนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับแต่ตอนนี้ว่างที่จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะครับสำหรับวันนี้เมนูนี้เป็นเมนูที่เบสิกมากที่ทุกคนต้องเคยได้เห็นและทุกคนต้องเคยได้ชิมแน่นอนเขาเรียกว่าเป็นสิ่งว้าวๆมากสำหรับตอนนี้นะครับแต่ว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราต้องมีอยู่แล้วนะครับแล้วแขกรับเชิญของเราเนี่ยสดใหม่มากๆแล้วเขาเป็นคนที่สวยมากๆแล้วก็เป็นคนที่มีมงด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องเชิญคนนี้เลยครับพลาดไปไม่ได้กับน้องโอเว่น misskeemao จ้า ไหนอะ ไหนอะ เร็วๆจ้าเชิญนะครับเชิญครับ
อยู่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
เชิญครับสวัสดีครับน้องโอเว่นวันนี้สวยมากสวยเป็นพิเศษหรือเปล่าวันนี้
นั่นล่ะ ที่สุดแต่งหน้ามาให้เหมือนกับอาหารที่เราจะทำวันนี้หรือเปล่าสวัสดีค่ะโอเว่นนะคะหรือเรียกว่าโอเว่นวงวิสกี
โอ้โห เอ้ยวิสกี้เอาเต้นยังไงวิสกี้เต้นยังไงนะ
้ จะจบที่เรา
แล้วก็เมาแล้วเมามา
อยากดูต้องไปดู MV
ไม่อยากดูนะครับทุกคนดูของเอื้อก่อน
หรือโอเว่น misskeemao 2025
ยินดีนะครับยินดีต้อนรับน้องเข้าบ้านใหม่เราด้วยนะครับจะบอกว่าโอเว่นเขาเป็นคนดังใน
เย่
TikTok กันนะ ทำอะไรตอนที่คลิปดังที่สุดคือดังอะไร
เต้น
เอาจริงๆปะตอนนั้นอะเห็นคลิปนี้นะแต่เป็นคลิปที่แบบว่าอีเด็กคนนี้มันจังไรว่ะเข้าใจปะ
เด็กนี้มันบาปหนาจัง
คือแม่เขากำลังสวดมนต์พาหุงหรืออะไรนะสวดมนต์อยู่ไหว้พระ
บุรพารัศ
ละสมิง
โลภะพายังอภิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสโลภะพายังอภิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรค
เดี๋ยวมันจะบาปไปมากกว่านี้นะคะ
ทำยังไง โอ๊ยอยากกินต้มยำกุ้งจังเลยอ่ะเฮ้ย
มาละมาละ
ละ มาละมาละเริ่มละเริ่มละวันนี้เมนูต้มยำกุ้งอ่ะเริ่มจากอะไร
เริ่มละ เริ่มจากแกะกุ้ง
แล้วทำไงต่อ
ผิด <laughs> จริงจังละจริงจังละคือเราต้องทำเครื่องแกงต้มยำก่อน
อาจจะบอกว่าทุกคนตอนนี้ที่เอื้อเลือกทำเมนูต้มยำกุ้งเนี่ยรู้ไหมว่าตอนนี้เขากำลังโด่งดังในทั่วโลกเลยไม่มีใครไม่เคยชิมถ้าเป็นคนไทยอะเนาะยังไงก็ต้องกินอยู่แล้ว
คือจากที่หนู อยู่ลอนดอนมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
ทำเลยดีกว่า
หนูก็มีความแบบได้ลองกินบ้าง
ต้มยำกุ้งเนี่ยเป็นเมนูที่ยูเนสโกเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอันจับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ
แล้วจะกินได้ยังไงถ้าจับต้องไม่ได้
จับต้องไม่ได้นี่คือทำที่ไหนก็ได้ แสดงว่าเมนูนี้เป็นของคนไทย 100% ต้องยินดีด้วยแล้วก็ดีใจกับคนไทยด้วยนะครับอาหารไทย
ละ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 อุ้ย
อาหารไทยของเราเนี่ยเลิศมากๆแล้วก็น้อยคนมากที่เคยกินแต่อาจจะทำไม่เป็นอันดับแรกนะครับวันนี้อุ้ยน่า
นั่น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 เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ
ไม้มันกระแทกกระแทกเมื่อกี้
อ๋อเหรอตกใจหมด่เลยอะ
ใช แค่เริ่มเราก็
แค่เราก็สนุกแล้วว่า
น่ากินแล้วอ่ะ
อ่ะ วันนี้เราจะให้โอเว่นแกะกุ้งก่อนวันนี้เราจะต้มน้ำสต๊อกกุ้งแต่วันนี้เราแบบโบราณคือเราต้องเอาตัวกุ้งเนี่ยมาทำน้ำสต๊อกแกะกุ้งแล้วก็เอาเปลือกใส่ในนี้วันนี้เราใช้ทุกส่วนของกุ้งเลยอันนี้นะพี่ทำให้ดูหนึ่งตัวนะ
ใช่ คือตัวเองเหรอ
กล้ามออกกล้ามออกที่เราต้องใช้นะอันนี้เราใช้ได้นะครับอย่าทิ้งมันจะเป็นสิ่งที่มีค่ามากนะครับทุกคนอันนี้คือเศษ อันนี้คือเราไม่เอา อันนี้คือเราไม่เอาแต่นี่คือแบบนี้นะครับอ่ะแล้ววางไว้
เอาออก อุ้ยง่ายนะดูง่าย
อ่ะลองดูกันง่ายๆอ่ะเอาอันนี้เปลือกที่เราใช้คือเปลือกกุ้งนะครับกับกล้ามกุ้งอ่ะไป
อ่ะเดี๋ยวมาดูอ่ะ อ่าโอเคมา
แต่ลองทำซิเครื่องต้มยำกุ้งจะมีข่ามีตะไคร้มีรากผักชีมีหอมแดงแค่นั้นเองรบกวนแป๊บนึงพี่ขอมีดก่อนนะครับคนสวย
อ่า
อุ้ยดูธรรมะทแมนนะอันนี้ส่วนที่เราไม่เอาคือตัวเปลือกนะครับแกะเปลือกออกนะครับเอาตัวขั้วออกนะครับเราใช้แค่นี้นะครับ
อย่างนี้ถูกไหมพ่ออุ้ยยังเหลืออีกชิ้นติดติ่ง
ตาย นี่มึงก็ที่มึงซีเนี่ยมึงดูเวลาตัดเนี่ยนะตัดให้มันหายตรงเนี้ยเอาเนี่ย
อ๋อไปทางปากเลย
อะไรก็ว่าไป
เอามาตัวแรกมันคือการเรียนรู้
เรียนรู้นี่ขอทุบนิดนึง
อุ้ยสะเทือนปะ
ตอแหลเก่งจริงแต่ละคนเอาข่าใส่ลงไปเอาตะไคร้ใส่ลงไปนะครับ อยากกินแล้วเนี่ย กูอยากรู้ว่าเมื่อก่อนอ่ะคิดว่าตัวเองสวยไหม
สวยคิดว่าสวยตั้งแต่เด็กเลย
หรอ อยู่ดีๆมาปรากฏมีขี้เมาเหมือนบางคนอ่ะคิดว่าอีโอเว่นต้องไปที่ฟาแน่ๆ
เออนั่นแหละ
เข้าใจปะตอนแรกก็
ความคาดหวังอ่ะ
เด็กคนนี้มาไปที่ฟาก่อนแน่แล้วกูบอกว่าฮะมันมามีขี้เมาทำไมวะ
งงงง
ตอนนี้กำลังใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะครับอันนี้เราต้มน้ำสต๊อกก่อนนะไม่ได้ต้มต้มยำกุ้งนะอันนี้น้ำสต๊อก
อุ้ยหอมละหอมกลิ่นมาละ
ตอแหลแล้วเริ่มตอแหลแล้ว
คนเราเนาะ
<laughs> ไม่ได้ทำแล้ววันนี้กูว่า
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
เอาแค่นี้แหละอ่ะต่อไปนะครับต่อไปนี่เราได้เปลือกกุ้งแล้วนะครับอันนี้ก้ามกุ้งกับเปลือกกุ้งเราจะใช้เปลือกกุ้งกับก้ามกุ้งต้มลงไปเลยและนี่ก็คือเบสของน้ำซุปของเรานะครับนี่ต้มลงไปทุกคนอย่าทิ้งนะพวกนี้แหละมันคือทำให้น้ำซุปของเราอร่อย ต่อไป แล้วเปลือกกุ้งมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
เอาน้องอ่ะน้องจะกระโดด
ต่อไปเราจะปรุงรสชาตินิดเดียวเพื่อให้มีรสชาติแบบทำแม่นทำแม่นไม่ต้องแรงคือใส่เกลือลงไปนะครับนิดเดียว
อ่าเนี่ยต้อง
นี่แค่นี้
ทุกอย่างมันต้องแบบมีเกลืออยู่ตลอดเลยเนาะ
ทุกอย่างต้องมีรสชาติแล้วปกติชอบกินน้ำข้นหรือน้ำใสต้มยำ
โอ้ยหนูชอบกินน้ำข้น
หรอ
เพราะมันเหมือนมีความนัวเข้ามาด้วยไง
เข้าใจคนสมัยใหม่มาขึ้นก็อยากความแบบเข้มข้นสดๆเป็นซุป
อืม
มีนมมีพริกเผาอะไรแบบนี้อย่างตัวน้ำที่มันข้นๆเนี่ยมันก็จะได้ตัวแบบเปลือกกุ้งทั้งหลายเนี่ยจริงๆอ่ะเบสน้ำซุปแค่นี้มันก็หอมแล้วอ่ะแค่นี้จบแล้วเราก็จะได้เบสน้ำซุปของเราแล้วเราก็จะตักพวกนี้ออก
นัว อ่า
นี่ ตักออกเราไม่ใช้เราใช้แค่นี้
เรากินไม่ได้
เรากินไม่ได้เปลือกเนี่ยเราใช้แค่นี้ทุกอย่างจบนะครับนี่
อ่า คือน้ำซุปตอนนี้มันมีรสชาติบ้างหรือยังครับ
น้ำซุปมีรสชาติแล้วเมื่อกี้มึงเห็นกูใส่เกลือปะล่ะ
หนูขอชิมได้ไหม
ได้เดี๋ยวเช็ดก่อนมึงเอามือจุ่มลงไปเลยไป ถูกต้องเวลาทำอาหารเราต้องชิมทุกรสชาติก่อนว่ามันเป็นยังไงเริ่มต้นเบสยังไงอะ
น้อยจัง
ชิมเฉยๆมึงจะกินอิ่มหรือไง เค็มทำแม่ทำแม่ม
เค็มแล้วก็มีกลิ่นจาง
กลิ่นจางๆของเปลือกกุ้งแล้วก็กลิ่นพวกสมุนไพร
ๆใช่
ถูกต้องเข้าใจปั๊บเบสน้ำซุป
มันยังไม่ถึง
แค่นี้จบอันนี้มันคือน้ำซุป
ถูกแล้วนะ step แรกถูกละ
ถูกต้อง เสร็จปุ๊บเราจะใส่เหมือนเดิมเลยเราเหมือนเราลงไปเมื่อกี้นี่เลยนะครับหั่นเครื่องต้มยำเหมือนเดิมใส่ลงไปตอนนี้เราจะเริ่ม
อีกรอบ
ต้มแล้วขออนุญาตนะครับออกไปไกลๆหน่อย
ได้ค่ะ
อันนี้มันคือเอื้อเคยทำคือเอาตัวพวกเครื่องพวกนี้ไปคั่วในกระทะก่อนให้มีความหอมอันนั้นก็จะมีกลิ่นหอมอีกแบบหนึ่งนี่อ่ะปึ๊บปึ๊บตอนนี้เราจะเริ่มใส่เครื่องให้มันเยอะขึ้นละคนสวยอ่ะ
หนูทำอะไรตอนนี้
เอาหอมมาเอาหอมแดงมารู้จักหอมแดงไหม
หอมแดงอันนี้จ้า
เก่งมากปึ้งให้กูแกะเองด้วยอะ
<laughs> แกะไงอ่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้ตำพริก
อ่ะชอบชอบชอบตำมาก
ตำพริกอุ้ยชอบตำมาก
สุดๆ
อุ้ย แล้วจริงไหมนะเรื่องชอบตำอ่ะกูบอกเลยนะ
<laughs> อ่ะมา
เอาแบบทีละแบบก่อนเนาะ
เอาพริกอันนี้ที่หนูเล็กก่อนเนาะ
เอาทีละแบบก่อนเอาทีละแบบก่อนอ่ะใส่เครื่องลงไปนะครับถ้าเราต้องการแบบหอมดงหอมแดงไว้ที่เราต้มไปอ่ะมันก็ใช้ได้แต่เอื้อแค่จะเอาออกเฉยๆอย่าดราม่าอย่าซีเรียสนะ
เราเยอะแค่ไหนอ่ะพ่อ
เอาที่คิดว่ามันเผ็ดอ่ะกี่เม็ดละ
ก็ยังนะ
เดี๋ยวก่อนกูบอกให้อ๋ออันนี้พริกขี้หนู ขอดาวไว้ก่อนขอดาวไว้ก่อน
ผิดตรงไหนล่ะ
เอาพริกขี้หนูหมดนั่นแหละจบ
โอเคจบ
ตำแบบพอหยาบเข้าใจตำพอหยาบปะ
เข้าใจเข้าใจ feel เหมือนที่ตำไปทำผัดกะเพราปะ
เก่งมาก เอาใหม่ ไม่ได้ตำพอหยาบตำพอแบบแค่มันแบบแตก
โอเค
ตำพริกเสร็จปุ๊บหั่นอะไรวะเห็ดให้กูด้วย
ได้
ดีมากเก่งมาก
หั่นเป็นหั่นได้
เห็นไหม ต่อไปเราจะใส่โอ้วุ่นวายไปหมดทุกคนตอนนี้ ใส่รากผักชีลงไปนะครับ รากผักชีบุบมันหน่อย
ตำแล้วนะ
ตำเลยจ้า ปึ้ง โหแล้วตำเก่งมาก
หนูเคยตำอย่างเงี้ยแล้วแม่บอกว่าวันนี้กูจะได้แดกไหม
<laughs> อ่ะไหนดูซิ อุ้ยเก่งมากตำเก่งตำเก่งจริงๆนะเนี่ย
เขาบอกว่าตำเราต้องปิดอย่างนี้นะถึงมันกระเด็นเข้าตา
เราได้เก่ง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 มะเขือเทศเนี่ยบางคนอ่ะอยู่ที่คนชอบกินเลยใส่ feel ไหนใส่ชอบเละไม่เละแต่เอื้อชอบกินแบบมันเละๆเลยจะใส่ลงไปก่อนเลยนะครับ
นี่หนูว่าแค่ประมาณนี้แหละใช่ไหม
ไหนดูซิอุ้ยเก่งมากอ่ะ
ถูกต้องเนี่ย
มะเขือเทศใส่ลงไปได้เยอะได้เลยนะครับจะเพิ่มความเปรี้ยวมีความหอมพอน้ำเดือดเราจะใส่ตัวกุ้งลงไปต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งมรดกโลกทางวัฒนธรรมนี่
อันนี้ต่อเลยนะ
ได้ครับถูกต้องเก่งมากครับตอนนี้โอเว่นเริ่มช้าแล้วเดี๋ยวกูจะกลายเป็นหั่นอันนี้เองนะครับต่อไปก็จะหั่นเห็ดฟางเห็ดเนี่ยแล้วแต่คนชอบเลยจะเป็นเห็ดนางฟ้าก็ได้เห็ดอะไรก็ได้แล้วแต่คนชอบเห็ดออริจิได้หมดเลยนะครับอุ้ยดูดิ
โอ้ย
เห็ดยังยิ้มให้พี่เลยอ่ะ
โอ้ยอารมณ์ดี กินแล้วต้องอารมณ์ดีแน่เลย
<laughs> แล้วหาอะไรเนี่ยตำเลยตำไหนลองท่าตำสิ โอ้ ว้าวโอ้โห
คนดูมันต้องเซลกันบ้างแหละ
กูชอบมากไม่มีใครเสี่ยวกับมึงหรอกกูบอกเลยแต่เอื้อจะลองปรุงรสนิดนึงนะรอให้กุ้งสุกกันนิดนึงนะเนี่ยเดี๋ยวมันกุ้งก็จะออกมาเห็นปะ เติมเกลือลงไปนิดนึงนะครับ ไม่นิดแหละเราเติมไปเลย เราจะปรุงรสทุกอย่างด้วยเริ่มต้นนะเบสการปรุงอาหารคือต้องเริ่มจากการเค็มก่อน
คุณไม่มาอะไร
ดีพอแล้วมันแตกไปแล้วไอสัตว์
ได้ไหม อ้าว
ขอถามโอเว่นว่า
มาค่ะ
การเลือกกินกุ้งเนี่ยกุ้งเนี่ยกินหน้าไหนดีที่สุดอร่อยที่สุดฤดูไหนฤดูไหนอร่อยที่สุดฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว
ฤดูฝน
อ่ะฤดูฝนใช่ไหมจะบอกว่าฤดูที่กุ้งอร่อยที่สุดคือฤดูหนาวพอรวมความเย็นอ่ะกุ้งก็จะมีความมันเพิ่มมากขึ้นในหัวมันจะมีความมันแต่ฤดูที่ไม่ควรกินกุ้งมากที่สุดคือฤดูฝน
เอา อ้าวจบ
ฤดูฝนเนี่ยฝนตกแล้วทีเนี้ยพอฝนมากๆใช่ไหมขี้เลนมันก็จะขึ้นเข้าใจปะในทะเลในน้ำอ่ะเลนมันก็จะขึ้นขี้โคลนมันก็จะขึ้นกุ้งอ่ะมันกินอาหารใต้ขี้โคลนแบบนี้แหละคนก็เลยไม่นิยมกินในหน้าฝน
อ๋อ โอ้เก็บความรู้นะคะเนี่ย
นะครับจะทำให้ท้องเสียนั่นเองนะครับทุกคน
อ่า เลิศ
เราเริ่มจากการปรุงด้วยรสชาติเค็มก่อนขอชิมนิดนึง เค็มอีกนิดนึง
สมัยนั้นคนกินรสจัดยังไม่ค่อยได้ใช่ไหม
จริงๆคนไทยอ่ะไม่ได้กินรสชาติจัดตั้งแต่สมัยก่อนนะคนไทยกินรสชาติจืดซะด้วยซ้ำ เราได้เบสเค็มและต่อไปต้องเป็นอะไร
พริก ไม่ใช่
ปรุงรสด้วยอะไรต่อไปอะ
ปรุงรสด้วยน้ำปลา
กูบอกเค็มไปแล้วไง
เค็มด้วยเกลือ
เดี๋ยวค่อย
อ่ะน้ำตาลน้ำตาล
โอ้ยเปรี้ยวเอาต่อไปแล้วปรุงรสด้วยตัวมะขามเปียกนะครับ
ผิดทำไมผิดหมดเลยอ่ะ เออ
สูตรของเอื้อเนี่ยตัวมะขามเปียกบางคนก็ไม่ใส่เอื้อใส่นะครับเพราะความเปรี้ยวของเอื้อเอื้อชอบแบบว่าเปรี้ยวหลายๆแบบทั้งเปรี้ยวมะขามเปรี้ยวมะนาวอาหั่นมะนาวให้หน่อยสิ
ได้มามามา
เก่งมากโอ้ยหั่นมะนาวอ่ะโอ้ยโอเว่นของกูก็หั่นเองเลยไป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 นั่งเฉยๆมันอันตรายนิ้วมึงอ่ะ
เหมือนแม่หนูเลยอะเวลาหนูจะหยิบจับอะไรเงี้ยเออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาคุณทำเอง
มันน่ารำคาญอ่ะเอาไปใส่อันนี้ลงไปนะครับ เห็ดฟาง
เอ้ยน่ารักอะ
ยิ้มให้ด้วยอ่ะน่ารักมาก เนี่ยแค่นี้ก็เกือบใกล้ละ
คือเครื่องแน่นสุดๆอะ
เห็นไหม มันเริ่มน้ำมันจะข้นเองอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากอย่างนี้แหละเข้าใจปะทุกคนเราขอเร่งไฟนิดนึงเราจะใส่น้ำปลาลงไปนะครับน้ำปลาใส่ตอนที่น้ำเดือดๆแล้วร้อนถ้าไม่ใส่ตอนร้อนๆมันจะคาว
อืม ค่ะ
พอ
อุ้ย
ปิด ปัว แล้วก็เติมน้ำตาลโอ๊ยโอ๊ยร้อน ร้อน
ห้ามทำตามนะคะ
เด็กๆครับเราจะร้อนว่าอี อ่ะใส่
อ๋อหนูรู้แล้วหนูเคยเห็นแม่ทำพริกกับมะนาวเขาจะบีบไปตอนสุดท้าย
น้ำตาลลงไปนิดนึง ถูก ขอชิมก่อนนะครับตอนนี้ มาละยังขาดความเปรี้ยว นี่แหละโอ้ตายหั่นเห็ดปลายังอีเลย
มันก็ยังยิ้มนะ
โอ้ยใส่ไปอย่าเพิ่งล้ำไร
อ่า
เนี่ยไปน้องน้ำไม่ต้องบีบเอาบีบไป ทำไมมันดูอ่อนแอจังเลยวะ
โบท็อก โบท็อกจ้า
โอ้โหเก่งมากเนี่ยต้มยำกุ้งมันทำง่ายมากทุกคนเก่งมาก
เหนื่อยอ่ะ
ปิดท้ายด้วยอะไรครับพริกชอบกินเผ็ดไหมแซ่บไหมอ่ะใส่ลงไปหมดเลย
ชอบ เฮ้ย
มึงจบ
โขกเลยเหรอ
เห็นไหมต้มยำกุ้งเนี่ยต้มยำกุ้ง เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะครับ
อุ้ยสีมันถูกต้องอ่ะ
สีมันถูกต้องแบบไม่ต้องข้นแบบไม่ต้องใส่นมเลยเห็นไหม น้ำตาลนิดนึงน้ำตาลนิดนึงตัดความ
นี่
อ่ะมา
ถูกต้อง นี่
หั่นผักชีโรยไปนิดนึงนะครับผักชีโรยหน้า
ผักชีโรยปุ๊บจะสวยทุกเมนู
ถูกแค่นี้เนี่ยสวยแล้วเห็นปะ อ่ะจบแล้วจัดใส่จานกันคร
อุ้ยสวัยอ่ะ
บ นะครับ มาตอนนี้เราจะตักใส่จานกันละ โอ้ ต่อไปแค่นี้เลยสวยเลยเชื่อกู นี่
อุ้ย
แค่นี้สวยเลยจบ เมนูต้มยำกุ้งของเรานะครับใครที่มีพอมีเวลาว่างก็เอาไปทำกันดูเมนูเนี้ยเอื้อว่า น้ำลายแตกอะ
น้ำลายสออ่ะ
มันซดอะเข้าใจว่ามันซดป่ะเราซดกันได้แบบลื่นคอลื่นปีดลื่นปีดแต่เราตอนนี้เราต้องมาชิมพร้อมกันก่อนเอามา รอนะชิมนะเพราะว่าเราไม่ได้กินให้อิ่มชิมครับเนี่ย
ชิมครับ โคตรอ่ะ
ขอข้าวร้อนๆเห็นไหม
หอมมะนาวหอมพริกหอมแบบกุ้งอะไรแบบครบเลยอ่ะ
มันได้หมดวันนี้ขอให้โอเว่นพูดหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างการมาทำอาหารในครั้งนี้
ก็มันเป็นเมนู signature ของคนไทยเนาะแล้วมันก็เป็นวิธีทำที่แบบทำตามได้ง่ายๆเลยไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ
ฝากทุกคนให้ติดตามหน่อยว่ามีช่องทางไหนบ้างมีอะไรบ้างนะตอนนี้
อุ้ย ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นศิลปินอยู่นะคะวง
เฮ้ย
Girl Group ชื่อวงวิสกี้นะคะก็ไปตามดูได้นะคะ
<laughs>
MV ในช่องคุณเอ็มเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะแล้วก็เพิ่งประกวดเสร็จไป misskeemao 2025 นะคะตาม TikTok โอเว่นได้ที่โอเว่นคิวนะคะแล้วก็อนาคตอาจจะมีทำอะไรอีกหรือเปล่าต้องรอติดตาม
ทำอะไร วันนี้ก็ต้องขอบคุณโอเว่นมากๆนะครับเอาง่ายๆใครอยากให้เอื้อทำเมนูอะไรต่อไปนะครับก็เมนกันมาได้หรือว่าอยากให้ใครมาออกเนี่ยก็สามารถเมนมาบอกกันได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีคร
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ับเดี๋ยวลองกินดูซิเนี่ยเสียดายว่ะพี่ดอกใส่ไปให้หมดไป
จบ
นี่อุ้ยลืมถ่ายรูป
เออ